ครับสวัสดีครับผม วันนี้มาเจอกับช่อง Bao rin นะครับ พามานั่งรถเที่ยววันนี้ ออกจากจังหวัดสมุทรสาครนะครับมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพ บนถนนพระรามสองฝั่งขาเข้านะครับ กับบรรยากาศสบายสบาย นี่ครับบรรยากาศถนนพระรามสอง มุ่งหน้าเข้ากรุงเทพนะครับจากสมุทรสาคร ก็ถือว่ารถไม่ค่อยเยอะนะครับก็วิ่งกันสบายๆนะครับวันนี้ ก็ดูบรรยากาศถนนหนทางนะครับดูรถบรรทุกรถพ่วง ถนนพระรามสองนะครับหรือว่าถนนหมายเลขสามสิบห้าของ ประเทศไทย ข้างหน้าก็จะเป็นมหาชัยเมืองใหม่นะครับ เลี้ยวซ้ายออกซ้ายไปก็จะไปเอกชัยบางบอน มีรถบรรทุกจอดกันเต็มเลยนะครับจอดกินข้าวจอดพักรถ ข้างหน้านี่ก็คือ ทางต่างระดับนะครับเอกชัยบางบอน รถที่วิ่ง อยู่ข้างบนนะครับคือรถที่มาจากถนนเอกชัยมาลงถนนพระรามสอง ฝั่งขวาก็จะเป็น ตลาดมหาชัยเมืองใหม่ จุดนี้คือจุดเริ่มต้นนะครับของการก่อสร้างทางยกระดับ ถนนพระรามสองนะครับ ต่างระดับเอกชัย ไป บางขุนเทียนนะครับ เขาก็จะก่อสร้างจากตรงนี้นะครับยาวไปจนถึงนู่นนะครับดาวคะนอง ทางด่วนดาวคะนอง ก็พอดีว่า มาจากสมุทรสาครนะครับวันนี้ก็ รีวิวบรรยากาศตามทางให้ได้ดูกัน ก็รถไม่เยอะนะครับก็วิ่งกันสบายๆ ตรงเกาะกลางก็ยังเป็นการก่อสร้างทางยกระดับอยู่นะครับ จากมหาชัยเมืองใหม่เข้าไป ต่างระดับบางขุนเทียนนะครับเขาก็จะเริ่มก่อสร้างกันไปเรื่อยๆตามถนนพระรามสองนะครับไปจนถึงทางด่วนดาวคะนอง ข้างหน้านะครับก็จะเป็น สะพานข้ามทางรถไฟนะครับนี่จุดนี้เขาก็ ทำเสาขึ้นมาเยอะแล้วนะครับถือว่าเสานี่ขึ้นมานับไม่ถ้วนเลยนะครับ เป็นสะพานข้ามทางรถไฟ สายวงเวียนใหญ่นะครับสมุทรสาคร จุดนี้ถือว่าเห็นได้ชัดมากเลยนะครับเพราะว่า เขาได้ก่อสร้างได้เร็วกว่า มันมีอยู่หลายสัญญานะครับ ก็บริษัทรับเหมาก็มีหลายบริษัทก็รับกันเป็นช่วงๆไปนะครับ นี่ อีกหน่อยเขาก็จะวางคาน ยาวไปนู่นนะครับ เข้าไปในกรุงเทพเลยนะครับ ก็ดูกันไปเรื่อยๆนะครับวันนี้ก็นำมาฝากกัน กับบรรยากาศ ท้องฟ้านะครับ มีเมฆมากแล้วก็ ไม่ค่อยมีแสงแดดนะครับ ช่วงวันสองวันนี้ฝนก็ตก ตกตลอดเลยนะครับตั้งแต่เช้ายัน บ่าย ก็ไม่ได้ออกไปถ่ายที่ไหนนะครับเพราะว่าฝนตกอยู่แต่ในบ้านนะครับ ก็มีโอกาสนะครับมา จากจังหวัดสมุทรสาครก็ เก็บบรรยากาศอันนี้มาฝากกันนะครับ บรรยากาศถนนพระรามสองฝั่งขาเข้าตามแนวก่อสร้าง ทางยกระดับนะครับ หรือว่ามอเตอร์เวย์นะครับหรือว่าทางด่วน สาย พระรามสองนะครับทางยกระดับนั่นแหละ ก็หลายคนหลายหลายคนก็เรียกกันไม่เหมือนกันนะครับ ก็จะให้ดูบรรยากาศนะครับฟัง ดนตรีประกอบเพราะๆไปนะครับจนจบนะครับ เพราะว่าถนนพระรามสองนี่ผมก็รีวิวบ่อย สำหรับคลิปนี้ก็จะไม่พูดมากนะครับก็จะให้ เพื่อนๆพี่น้องทุกคนดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ ฟังดนตรีประกอบเพราะๆไปด้วย นะครับ ผมก็จะบรรยายไว้แค่นี้นะครับ ดูกันให้จบนะครับ